เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่หลังรถเหมือนเดิมเพิ่มเติมเราจะมารีวิวของที่ผมสั่งมานานแล้ว นานมากๆแล้วเป็นสัปดาห์ละ มาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไร ไม่ใช่สองตัวนี้ตัวสองตัวนี้เป็น อุปกรณ์เสริมนะวางไว้ นี่ เจ้า Baryouyx นั่นเอง นี่ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับก็เป็น Baryouyx ก็เป็นเลโก้ ก็ อ้าปากได้ ปิดปากนี่ดูลายสกรีนมัน สวยใช่ไหมล่ะในด้านบน ก็จะมีหนามตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นบริก นี่ก็หางค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ใหญ่ให้ได้เลยนะ อย่างนั้นนี่ก็เป็นแขน ส่วนมือนี่ก็สามารถจับเจ้าพวกนี้ได้นะ นี่ก็จะจับได้ ก็หมุนได้ หมุนได้ แบบเนี้ย มือมันหมุนได้ค่อนข้างที่จะดี มีมือข้างหนึ่งแบบแน่นมากๆ นี่จับให้ดูนะ เราต้องเอามือของ minifig ขึ้นก่อนแล้วก็ใส่ไปให้มันตรงล็อก เดี๋ยว แป๊บนึงนะ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้เลยนี่ จะจับแบบนี้ได้เนาะแล้วก็อีกมือนึงก็จับได้เหมือนกัน แต่ว่าผมเอามือแค่ข้างเดียวก็พอละ แขนก็ขึ้นลงได้ โอเคส่วนขานะครับ จะเห็นได้ว่ามีเล็บตะขอ เพราะว่ามันใช้ตัว body ของ Indoraptor นี่มันจะใช้ของ Indoraptor นี่รวมถึงตรงนี้ด้วย เป็นขนตรงข้อศอก แต่มันเปลี่ยนแค่ส่วนหัวกับลายสกรีนนะ ตรงอื่นไม่ค่อยเปลี่ยน ลูกตา นี่ก็จะเป็นขาขาก็หมุน ข้อต่อถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าน่าจะเป็น Yg นะเพราะว่าหางเป็นพลาสติก ปกติมันเป็นยาง โอเค นี่ก็เป็นข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็น ด้านบน เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน แผ่นบิกมันก็สามารถเอาฟิกมายืนได้นะ แล้วก็นั่งได้ด้วยไอ้ขี้เกียจทำให้ดู ส่วนหาง ปิดได้ เสียงค่อนข้างที่จะดีเลย ส่วนหัวก็เอาปรับขึ้นได้นี่อย่างนี้ ดังดังมาก นี่ก็เอาลงได้ หมุนได้ด้วย ต่อถือว่าดีใช้ได้นะ ผมก็สั่งจาก Lazada ตัวละ 80 รวมค่าส่งก็เป็น 133 บาท โอ้โห เสียงมอไซค์แม่งดังชิบหายเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ตรงหาง หางก็ค่อนข้างที่จะยาว โอเค เจ้านี่ผ่านไป อ่ะยิงอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาพบกับ การรอคอย เดี๋ยวผมค่อยเทียบขนาดไซส์ ของไอ้พวก นี่ ค่อยเทียบขนาดแล้วกัน ใครๆก็รู้ว่าตัวมันเล็กกว่า นะ ผมอยาก แบบไม่อยากแกะเลยเสียใจอะ่ะ แต่ มาดูกันว่ามีกี่ซอง ก็มี6ซอง1 2 3 4 5 6โอเคซองแรกผมจะเลือกเป็นไอ้นี่นะ ทุกคนพร้อมยังพร้อมแล้วก็ฉีก ดูสิมันคือตัวอะไร นี่เป็นเหรียญ KW อ้าวทำไมอันนี้มีแค่อันเดียว นี่จะเป็นโมซาซอไฮบริดเนาะ ดูชื่อมัน โอเค ซองแรกผ่านไป ซองที่สอง อ่ะเห็นหางละ เอ้าเฮ้ย เอ้าทำไมได้ศูนย์อ่ะ เอ้าเฮ้ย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  อู้5,000 Baryouyx ล้มอยู่นี่ก่อน ยืนตรงร่องเลยเอาไม่ใช่ อยู่ริมริม อึ๊บ เป็น ยูดอนยูดอน ค่อนข้างที่จะเท่ โอเค ผมก็จะเอาแยกระหว่าง การ์ดไดโนเสาร์กับการ์ด JW มาซองที่3เอานี้แล้วกัน เป็น JW เหมือนเดิม500กับ100โอ้ เป็นแบ็คคิโอซอรัส เป็นการ์ดทองวิบวับ ใช้ได้ใช้ได้ อันต่อมา การ์ดซองที่เท่าไหร่ อันที่4แล้วปะ ช่างแม่ง ตัวอะไรวะ โอ้โหเห็นหางแบบนี้ คงจะรู้แล้วตัวอะไร100 500แล้วก็ Baryouyx นั่นเอง Baryouyx โอเค มาซอง ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่ได้นับ ก็เหลือหนึ่งซองเนาะ500 1,000โอ้ อัลโลซอรัสนั่นเอง อัลโลซอรัส ทำไมตรงนี้เปื้อนวะ ข้างหลังก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน มา ซองสุดท้ายละ15 2,000อุ๊ อินโดมินัส Gen 2อินโดมินัสเล็ก Gen 2เท่ดี สักครู่นะครับขอแดกน้ำก่อน คันพุง โอเค แล้วก็มาถึงช่วงที่ ต้องกลับมาดูเจ้า Baryouyx เหมือนเดิม Baryouyx อันนี้กับการ์ดจะสีแตกต่างกันนะ นี่เป็นของการ์ตูนเลโก้ ชื่ออะไรวะ Legend of Isla Nublar มั้งแล้วก็อันนี้ก็เป็นการ์ดของ Fallen Kingdom นี่ มาเทียบขนาด โอเค ถ้าเทียบขนาดเนี่ยผมคงจะต้อง มันเทียบค่อนข้างยากนะ แป๊บนึงเครื่องผมร้อนมากเลยตอนนี้ เพิ่งชาร์จแบตเสร็จ นี่เป็นขนาดตัวมันนะ มันไม่ใช่พื้นที่เรียบอะ มันยาก ต่อมาก็จะเป็น เทียบกับ สเตโกเซราทอป เป็นไฮบริดตัวแรกของผม เป็นเลโก้ไดโนเสาร์ตัวเดียวที่ขยับได้แค่ขา เพราะว่า ขนาดค่อนข้างแตกต่างกันนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ลาไปก่อน ทุกคน เย้ บายจ้า บายบาย บายเข้าใจปะเข้าใจมา แดก